อ๋อเออ
Просто
เออ
ไม่มีอ่ะ
กินได้แล้วมันได้ของกินไปแล้วไง
เอออืม
เออ
โอ้ยคิดถึงตอนมันน้อยๆตอนก็อุ้ม
หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ Good morning ตอนเช้านะคะ กล้องสวยไม่ต้องห่วงจ้าหน้าสดก็ไม่เป็นไรจ้า <laughs> วันนี้อยู่ Črna Koroškem นะคะ Črna ก็ črna จริงๆ แต่ črna วันนี้ไม่ črna นะ เพราะว่าไม่มืดจ้ะมีแสงแดด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ตื่นมากับเมาม้อยเลยจ้าได้ข่าวว่าอะไรนะ บ้านถืกจำนองติพี่น้อง แล้วผัวไปไทยออกมา โอ้ยไม่น่าละอยู่ซื่อๆเนาะเออ อันซุ่มบลูขี่ลูตดกะโอ้ยแสะเขาว่าขายมูลแม่ว่าสันเอ้าสื่อเอาทำไมจ้านะจ๊ะจะไปพาไปดูบรรยากาศนะจ๊ะจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอก
Morning ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ กลับกล้องก่อน
Morning.
นี่นะคะ ทีมงานคุณภาพ เดี๋ยววันนี้เรามีปาร์ตี้กันนะจ๊ะเออ FC ผู้ใหญ่บ้านขอเสียงนะจ้าว่าสัน
Доброе утро.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไม่กล้ามีชู้กลัวผัวเอาบ้านไปขาย
ใช่ไหม
ไม่กล้ามีชู้เดี๋ยวผัวเอาบ้านไปขาย
เออ
ผัวสร้างไว้ให้แล้วค่ะ
เออ
ผัวสร้างไว้ทุกอย่าง
ชาตินี้ทั้งชาติจะได้เป่าผัวเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นไหมพวกนี้ยังทำมาหากินกันอยู่เลยเนี่ย
เนาะ
เนาะ
เออ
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 ใช่
โอ้ยตาย
จริงจริง
ใช่
เออ
จริง
ทำไมเราไม่โชคดีแบบนั้นนะ
เนาะเออผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รับสมัครเมียคนใหม่ไหม
เออ
ป้า
นั่นสิกับหมอ
ฮะผู้ใหญ่รับ
ว่า
เอ้ย
สมัครเมียไหมผู้ใหญ่บ้านอ่ะจะไปสมัครเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านเพราะว่า
ใช่ไหม
คนอะไร
วาสนาหอยเขา
มันหาเงินเก่งๆเนาะ
อืม
หาเงินเก่งตัวเรานะ
ไม่แล้วเขาให้ไม่รู้นะความรู้สึกเราติดตามเขาตั้งแต่เขาอยู่ฟินแลนด์แล้ว
เออ
เขาแบบเขาสร้างทุกอย่างนะ ถ้าถามเราอะ
เออ
เขาสร้างไว้ให้นะ
ไม่มันต้องชาร์จไหม
ฮะ
ไม่อะมันต้องชาร์จไหม
ไม่มีแค่ตัวเสียบไอ้นี่แค่ที่ชาร์จแต่ตัวไม้นั้นน่ะ ใช้แค่บัตรถ่านมีถ่านอยู่ มีถ่านอยู่ น่าจะไว้
เออไม่ได้ไม่ชาร์จ
ชาร์จแค่ไม้นี้นะคะ นี่กระดาษเซ็ตหน้าเซ็ต อิมิอิกุโมะเอามา
โอ้ยห้องน้ำก็มี
เยอะเลยในห้องน้ำเนี่ย
เออ
เป็นชั้นๆในบ้านนี้ก็ใช้กระดาษเช็ดหน้า
บ้านในลิ้นชักนะมีเป็น
เอาเนาะกระเตรียมมาแล้วเนาะเออ
ดีแล้วดีมากดีมาก
กระเตรียมตัวเนาะเออ
ดีค่ะดีที่สุด
กระเตรียมค่ะ นะคะเขาจะกินกาแฟแล้วเขาโสกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกแป๊บหนึ่งไปหาน้องชาร์จแค่อันนี้ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
รองเท้าใช่ไหมรองเท้าอยู่ข้างนอกนั่นนะ
เออ ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ เก๋ๆ ว้าว บรรยากาศเช้านี้ดูสิ ตื่นมากระเสพข้าวพี่น้อง นี่เป็นเมืองเล็กๆเลยจ้ะ เมืองเล็กๆของประเทศสโลวีเนีย เมืองนี้เศรษฐกิจเขาคืออะไร เศรษฐกิจบ้านนี้คือ เขาจะมีโรงงานพวกอิเล็กทรอนิกส์เยอะค่ะ นะคะอุ้ยดูบรรยากาศนะคะ บ้านเศรษฐีได้ดิพี่น้อง บ้านเศรษฐี ซุ้มนี่เอามาจากเมืองไทยเด้เนี่ย ซุ้มนี้นำเข้าจากประเทศไทยเลยจ้ะ รู้สึกว่าจะหลายบาทอยู่กับค่าขนส่ง ไปดูซุ้มนี้กัน เดี๋ยววันนี้เขาสิไป holiday house เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยังอยู่ที่บ้าน ซุ้มโต๊ะไม้ซุ้มไม้นี่นำเข้าจากประเทศไทย บ้านเพียนสาว โอ้ยให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ดูสิ ตรงนู้นจะเป็น center นะคะ ตรงนั้นจะเป็น center เป็นเมืองหน่อยๆพี่น้อง ถ้าออกไปหน่อยนึงก็จะมีโรงงานไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์ มีโรงงานถ่านหินเนาะจ้ะเนาะ ดูบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง สดชื่น นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮากะสิ ไปปาร์ตี้กัน เสียงแบ่เสียงแพะพี่น้อง บ้านข้างล่างเพิ่นมีแพะ แบ่ รู้สึกว่าเพิ่นสิมีจังไดล่ะ เศรษฐีเมือง Koroškem เนี่ยนี่ มีธุรกิจหลายอย่าง มีโรงพิมพ์ มีร้านอาหาร มีอะไรอีกวะ โอ้เยอะ แต่เสียดาย มีลูกชายผู้เดียว เออ ก็มีภรรยาเมื่อกี้นะคะ กิ๊บเก๋ นี่คุณยายแขกค่ะ คุณยายแขกตื่นแล้วเป็นไงยาย
สบายดีค่ะ หลับสบายดีค่ะ
<laughs> หนูก็สบาย หนูฝันว่าใครอ้วกเมื่อคืน <laughs> เบิ้งอุ้ยมาเสียงแบะเสียงแพะ มาดูบรรยากาศกัน
หมดเลย
บ้านนั้นเขามีแพะ ดูสิธรรมศาสตร์พี่น้อง นี่เลย จุดไคลแม็กซ์พี่ล็อกนางชอบอะไรที่เป็นของโบราณรู้สึกว่านี่นางซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้เบียร์นางปีไหนไม่รู้ น่ารักเลยเนี่ย ตะมุตะมิ ยังขี่ได้เลยเนี่ยพี่น้อง ยังขี่ได้อยู่เลยเนี่ย เอาคลิปนี้กับจบ บรรยากาศบ้านๆก็น่าจะเนาะตอนสายๆเดี๋ยวเราค่อยไปเม้าม้อยกันเว้าพื้นคนตอนปาร์ตี้แล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง